เอ้า อ่าเข้าได้แล้ว โย่สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงกันด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ Pixelmon Violet อีกแล้วเรียกว่าอีกแล้วไม่ได้ดิเพิ่งไม่กี่คลิปเองเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์คนเดียวไม่ดิสองคนกับแอดมินอีกคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อาจจะมาทำการทำการรีวิวภายในเซิร์ฟเวอร์สักนิดหน่อยกันละกันครับผมเอาแบบว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่ะเนาะเอาจริงก็ไม่มีคอนเทนต์ลงอ่ะแต่โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมที่จะรับชมคลิปนี้แล้วก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามจากนั้นก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยครับเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ทำการโหลดเกมนี้มาแล้วครับเนี่ยก็สามารถทำการเข้ามาเล่นได้เลยครับในวันอาทิตย์นี้เองโอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าใครที่ยังเข้าเล่นไม่ได้ก็รอวันอาทิตย์นี้นะจ๊ะซึ่งถ้าเราทำการเข้าเกมมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือแจกของฟรี by ทอนพิวห้าศูนย์ห้าแปดห้า ซึ่งมันก็มีเขียนไว้ตรงนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าหากหลุดระหว่างเลือก starter เนี่ยให้เราทำการทับ starter ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยกดที่ขวาไปไม่ขึ้นให้เราว่านี่คือของเริ่มต้นของพวกเจ้านะโอเคก็จะให้ของเริ่มต้นมาประมาณนี้ครับจากนั้นเนี่ยก็จะให้เราทำการเลือกโปเกมอน starter เริ่มต้นครับซึ่งบอกเลยครับว่า ยู ไอ ของเกมนี้เนี่ยโคตรจ้าบครับเราสามารถกดเข้าไปเลือกได้ว่าเราอยากจะเล่นโปเกมอนธาตุอะไรครับผมซึ่งจะเป็นโปเกมอน starter ทั้งเก้า gen ซึ่งส่วนตัวเนี่ย gen นี้เนี่ยผมอยากจะลองเล่นเป็นสปิกาติโตเอ่อไม่รู้จักชื่อไทยเอาเป็นว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันเจ้าแมวเขียวนั่นเองพอเราทำการเลือกโปเกมอน starter เนี่ยกด accept ไปเลยครับผมแท้ๆมันก็ขึ้นหน้าจอ Pixelmon Violet ไปอย่างนี้ครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีโปเกมอน starter นะครับนี่แมวเขียวเอ่อแมวเขียวตัวนี้ไม่ใช่แมวเขียวชอบเกาหลังนะจ๊ะ
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่ง
จะเป็นแมวเขียวสปากาติโต
What? What the fuck?
โอเคครับนอกจากจะทำการเลือกโปเกมอน starter แล้วเนี่ยจะมีอันต่อมาให้เราทำการเลือกเพศครับ select your gender ครับผมอ่าโอเคครับซึ่งผมก็ทำการเลือกเพศครับมันจะมีตั้งแต่เพศชายไม่ระบุหญิงเกย์เลสแล้วก็ทอมซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยเด็กๆโถมาขนาดนี้แล้วกูยอมเป็นเกย์ให้ก็ได้เออเออเออคุณได้ทำการเลือกเพศเกย์แล้วครับผมแหม โอเคบวกกับคลิปล่าสุดเข้าไปอ่ะเด็กๆยิ่งเข้าใจผิดกันใหญ่เลยไอ้เชี่ยเดี๋ยวนี้น้องๆก็หาว่ากูเป็นเกย์แล้วไงโอเคครับต่อมาเนี่ยจะเป็นเลือกอาชีพของเราครับผมจะเป็น select job ครับโอเคเมื่อเราทำการกดเข้าไปเนี่ยมันจะมีอาชีพต่างๆให้เราเลือกมากมายครับและเมื่อทำการทำอาชีพนั้นเนี่ยเราก็ได้รับแต้ม อี เอ็กซ์ พี อาชีพนั้นไปครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่เป็นคนชอบเอ่อทำฟาร์มครับก็ผมอาจจะทำการเลือกเป็นอาชีพ farmer ครับผมก็คลิกเข้าไปเลยปุ๊บอ่าในตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นแฮมตุงที่มีเพศเป็นเพศเกย์แล้วก็เป็น เอออาชีพ farmer ประมาณนี้ฮะ หลังจากที่เราจบจาก spawn ตรงนี้แล้วเนี่ย เอาจริงถ้าแอดมินถามว่าแอดมินมีบีฟงานอะไรผมไหม ก็ขอตอบเลยครับว่าไม่มี ใช่ครับ แอดมินไม่ได้บีบอะไรผมมาเลย ผมแค่อยากมาถ่ายคลิปเฉยๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการพารีวิวไปเรื่อยเปื่อยแล้วละกัน ก็ดื้อเลยเนี่ย ขอใส่รองเท้าก่อนครับเต้เด้โอเคครับ จากนั้นเนี่ยเราเริ่มออกเดินทางกันดีกว่าครับผม เราเวลาเราออกจากมาออกจาก spawn มาแล้วเนี่ย ข้างขวามือครับจะเป็นโซนร้านขายของครับ มีตั้งแต่ขายพวกใบกระท่อมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นใบ clover ครับผม แล้วก็จะมีพวกขายพวกผลไม้พวกนี้ไม่ใช่ผลไม้ดิ พวกต้นอ่อนเลยพวกนี้เอาไปปลูกเล่นได้ครับผม อันต่อมาจะเป็นขาย protect ครับ เอาไว้สร้างบ้าน ส่วนฝั่งซ้ายก็มีเหมือนกันครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับขายไอเทมของโปเกมอนครับ ขายตั้งแต่บอล ที เอ็ม แล้วก็ไอเทมโปเกมอนเลยฮะ อ่า โอเค โอเค จากนั้นเนี่ยเราไปกันต่อครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซน warp server ครับ เราสามารถวาร์ปไปที่ต่างๆได้ครับ ตั้งแต่ shop โปเกมอน donate zone ครับ ยาวๆยันกระทั่งเขต พี วี พี server ครับผม อ่า ซึ่งใช่แล้วครับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ พี วี พี ด้วยครับ ซึ่งต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ อ่า โอเคครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราทำการหักซ้ายมาทาง spawn เมื่อเราทำการตรงไปเรื่อยๆเนี่ย ข้างหน้าก็จะมีเป็นโซนฟาร์มเวลโปเกมอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะ นี่ก็เป็นเหมือนเกาะๆอย่างนี้เลยครับ โคตรจ้าบฮะ โอเค ซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ฟาร์มให้ตั้งแต่เจ้าหนูน้อยอิชิชิบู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 เตะเออ ไปจนถึง เดี๋ยวออกก่อน ออกก่อน ออกเอ๊บโอเค พวกคองปังอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งก็จะไม่ได้ฟาร์มเพียงแค่นี้ครับผม เราสามารถ ก็ได้เลย จี เอ็ม หนึ่ง ใช้พลังแห่งแอดมิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดินทางมาฝั่งเกาะเกาะนี้ด้วยครับ ซึ่งเกาะฝั่งนี้เนี่ยเป็นเกาะของการฟาร์มเจ้าหนูน้อยลักกี้หรือว่าเขียนซีนั่นเองครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้เราสามารถฟาร์มเวลได้เรื่อยๆเลยครับ จนกระทั่งเวลหนึ่งร้อยเลยล่ะฮะ อ่า ซึ่งบอกเลยครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยฟาร์มเลเวลโปเกมอนง่ายมากๆครับผม โอเคครับ เรากลับไปที่บันไดโซนเดิมดีกว่า ตรงนี้ใช่ไหมโอเค ถ้าเกิดเราไปทางแยกขวาเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าข้างซ้ายมือจะเป็นเชนซี่ครับ แต่ถ้าเราทำการตรงมาเรื่อยๆเนี่ย ข้างหน้าจะเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับผม แต่ถ้าเราทำการเลือกที่จะเลี้ยวขวาออกมา ตรงนี้ก็เป็นเรือสำเภาครับ ซึ่งเจ้าเรือสำเภาอันนี้เนี่ยจะเป็นเรือที่ ให้เราทำการสร้างแก๊งเป็นของตัวเองได้ครับผม ซึ่งจะสร้างแก๊งเนี่ยก็คือว่าเราสามารถทำการสร้างชื่อแก๊งได้ครับ แล้วก็เป็นคนในแก๊ง หรือว่าจะทำการ donate จำนวนเงินเข้าออกแก๊งอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ ภายในแก๊งนี้เนี่ย ซึ่งคนในแก๊งนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะได้รับข้อดีของแก๊งเลยก็คือได้รับห้องส่วนตัวในแก๊งเป็น Discord Level ห้า ครับผม แล้วก็ได้รับการแสดงชื่อแก๊งในแชทครับ เป็นหน้าเป็นตาของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ war กับแก๊งอื่นโดยไม่ผิดกฎเวลาทะเลาะวิวาทครับ feel feel FiveM อะไรเงี้ย เออโคตรจ้าบอะโอเคครับ เราไปกันต่อดีกว่าครับ เออทางนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้าไปที่โปเกมาร์ทครับผมจะเป็นโซนขายของร้านค้าส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็น Start Up Server ครับเป็น Up Down ของคุณครับ เมื่อเราทำการคลิกขวาเนี่ยมันจะทำการคลิกเพื่อเปิดเมนูให้โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนแต่งงานใช่ครับ เกมเกมนี้เซิร์ฟเวอร์นี้มีระบบแต่งงานด้วยครับ ให้เราทำการพิมพ์ทับ marry แล้วก็ชื่อครับ เพื่อเชิญการแต่งงานได้ ซึ่งบอกเลยครับว่าเอ่อข้อดีของการเป็นแฟนกันหรือการแต่งงานกันในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็คือมีโอกาสโดนตีนมากขึ้นจากผมเองใช่ผมมันใส่ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้จะเป็นโซนเอ่อ repair shop เขาไว้พวกซ่อมอุปกรณ์ที่อุปกรณ์ของเราที่ใกล้จะพัง โอเคครับเราเดินต่อมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นเอ่อ tag shop ครับชื่อฉายาของคุณ ก็จะเต้ตรงนี้เนี่ยจะมีตั้งแต่ tag กุชชี่แรปเปอร์จนกระทั่งมหาเทพเลยครับ ก็ใช้ราคาและเงินในการซื้อที่แตกต่างกันไป โอเคประมาณนี้ฮะ อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านเลยว่ะจ้าเอ๋ตัวเอง Rank Permission ครับ ความสามารถของยศต่างๆ โอเค เราสามารถดูความสามารถของยศได้ครับว่าถ้าเกิดว่าเรามียศ rookie เนี่ยเราสามารถทำการใช้คำสั่งอะไรได้บ้างครับ ซึ่งพวกยศพวกนี้เนี่ยได้จากการเติมครับผมใช่ครับประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราจากจะใช้คีย์ลัดเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ว่าทับ rank ครับผมปุ๊บโอเคแม่ขึ้นมาเหมือนกันครับผมอ่าโอเคครับ เรามาที่ร้านสุดท้าย ร้านนี้ครับ Global Market ครับ หรือว่าตลาดซื้อขาย จี ที เอส นั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้เป็นโซนซื้อขายโปเกมอนครับผม เอาไว้แบบซื้อขายไอเทมโดยผู้เล่นด้วยกันเอง อ่า แล้วก็รีวิวภายใน spawn คร่าวๆแล้วครับ จากนั้นเนี่ยเราไป warp เซิร์ฟเวอร์กันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะทำการจิ้มมัวๆหนึ่งทีแล้วกัน ไปไหนกันดีครับ อืม ถ้าเป็นผมผมอยากจะไป เอ่อ โลกมังกรครับผม ไปดิปึ๊บ หนึ่งสองวับเทเดโอ้โคตรสวยเลยมีมังกรด้วย อะไรครับเนี่ย เยเค น่าจะมี โอ้ มีโปเกมอนเกิดตามปกติเลยครับ แล้วก็มีมังกรด้วยครับ แต่ว่าในนี้สวยจริงครับ เออในโลกนี้ โอ้โห เออใครมันท้าผมสู้เนี่ยชาชิมูชิ โอเค มาท้าสู้งี้ กัดไปเลยครับปึ๊บ อ่าขย้ำหน้าแหกไปดิ เฮ้ย มันจะเล่นงานผมปะวะ อ๋อ เป็นมังกรที่ไม่ทำร้ายเราด้วย อุ้ยจ้าบว่ะเฮียชอบว่ะ เย็ดเค ไหนตรงนี้มีโปเกมอนอะไรครับเนี่ย โปเกมอน gen เก้าหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่รู้จักด้วยฮะ โอเค เราสามารถกดทับ spawn เพื่อกลับได้เลยครับปึ๊บปึ๊บกดทับ spawn พิมพ์ผิดไอ้เหี้ยเปล่าปึ๊บจะเอ๋กลับที่มาที่เดิม อุ๊ย ตอนนี้เช้าแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไป warp โซนต่อมาดีกว่าครับ มีอีกโซนหนึ่งจะเป็นโซน เรียกว่าโซนอะไรวะ นี่ฮะ Ultra Space ครับผม warp ไปเลย ว้าวไอ้เหี้ยโลกสีเขียวสวยอะเย็ดเค สวยไป ไหนเราขอลองท่องเที่ยวหน่อยสิปึ๊บโหอันนี้เนี่ยเป็นเขต swampland หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้กูเจ็บด้วย กูเจ็บได้ไงครับเนี่ย อืม เขียน swampland นี่จ้าบจังวะ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเค จากนั้นเนี่ย กดซับทับ spawn กลับมา กลายเป็นตอนกลางคืนเฉยเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว ผมเห็นอะไรจงคำนวณหนึ่งคูณสามลบหนึ่งบวกสาม หนึ่งคูณสามได้สามลบหนึ่งได้สอง สองบวกได้ห้าปุ๊บ พิมพ์ก่อน ปั๊บ เย้ ใช่แล้วครับ ไอที่มันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นตอบตอบปัญหาโลกแตกครับผม ซึ่งถ้าเราตอบเป็นคนแรกเนี่ย เราก็ได้รับเงินรางวัลกลับไปครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นเออตัวเกมและระบบคร่าวๆให้เราทำการเรียนรู้กันไปครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ โอเค ด้วยความที่ตอนนี้สล็อตโปเกมอนผมว่าง <laughs> ด้วยความที่ผมเป็นแอดมิน ผมก็ขอเติมอะไรให้มันเติมเต็มชีวิตของผมหน่อยละกัน ผมเป็นคนชอบโปเกมอนในตำนานอย่างเรควาซ่า เอาเข้ามาก่อนเลย เจตัวเอง นี่ เออ เออ ผมเป็นคนชอบโปเกมอน เออมีมิไรดอนโคไลดอนยังวะ ยังไม่มีครับ ผมชอบลูเกียกับโฮโหด้วยครับ ยัดเข้ามา ยัดเข้ามา ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ แล้วก็ เออ เออ ซีการ์ดครับ ซีการ์ด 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 G A R D E ใช่ไหม G R A D E ซีเกต C A R D E ปั๊บ อ่า ซีการ์ด เอ เค นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวท้ายเอาเป็นอะไรดีครับ เอ่อ ทับกิฟแฮมตุง เกรนนินจาเอส นินจาเอสปุ๊บ อ้าวเฮียกูพิมพ์ผิดเหรอ ไม่ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ อ้าวเฮีย เฮ้ย เกรนนินจามันเขียนไงวะ มาเลยเกคงะ นี่ เกคงะใช้นี่ โอเค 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 ทำไมมีตัวแค่นี้เนี่ย โอเคครับ ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็แค่มารีวิวserver แล้วก็มาอวดยศของผมเท่านั้นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตอนจบกันเลยดีกว่าครับ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บขี่โฮโฮเพื่อความจับ เออ ไม่เอาโลกนี้ ไปไปจบโลกอื่นดีกว่าเนาะ เพื่อความจับ <laughs> เพื่อความจับอีกแล้ว โอเค ไปที่โซนโปเกมอนเลย โอ้โห แล้วมันมาให้กูในนี้ด้วย โอ้โห แล้วทะเลกว้างขวางมากครับ ขี่ลูกเกียร์ลูกเกียร์มาครับ ปึ๊บ อ่า แน่ สมแล้วที่เป็นโปเกมอนแห่งใต้ท้องทะเล โอ้โห โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ โอเค ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่จะมาอวดระบบเซิร์ฟเวอร์อะไรแค่นี้ประมาณนี้ แล้วก็รีวิวคร่าวๆครับผมโดยในอนาคตเนี่ยอาจจะมีระบบเพิ่มเติมมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบยิม ระบบเอ่อหอคอย หรือไม่ก็ระบบสุ่มครับ ก็รอติดตามกันไปสำหรับคลิปนี้เนี่ย เอาไว้สักประมาณนี้ก่อนละกัน ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนครับ เอ้ย ก่อนอื่นเลยเนี่ย เออ ถ้าใครอยากจะเข้า Discord เออของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ย ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้า เออ เรียกว่าอะไรวะ เออเว็บไซต์ก็ใต้คลิปนี้เหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือ Discord ผมก็ใต้คลิปนี้เช่นกัน ส่วนลิงก์โหลดเนี่ยผมเคย เออ ถ้าใครยังโหลดไม่เป็นเนี่ย ไปดูคลิปเก่า คลิป คลิปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปได้เลยครับ ผมทำไว้แล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม see you.